ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนนะครับ ที่อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ บ่ว่าสิอยู่ในต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศนะครับเนาะ ที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับเนาะ เอา วันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ เป็นวันที่ 1 นะครับ เดือนมีนาคม 2567 นะครับ มื้อนี้มาพ้อกันก็ตรงกับวันศุกร์นะครับ แรม 6 ค่ำเดือน 3 นะครับ เอา มื้อนี้มีทั้งรัฐบาลไทยนะครับ มีทั้งฮานอย แล้วก็มีทั้งลาวนะครับเนาะ เอาสามแนวทางนะครับ มันมีทั้งสามอย่างเลยนะครับเนาะ เอา มื้อนี้เราก็สิมาให้แนวทางฮานอยคือเก่านะครับเนาะ แนวทางฮานอยกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ เราสามารถนำไปพิจารณาร่วมกันได้นะครับเด้อ แนวทางฮานอยมื้อนี้ครับ ก่อนที่มึงครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเฮานำนะครับเนาะ แนวทางฮานอยมื้อนี้นะครับ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมครับ ตัวเด่นครับ มื้อนี้รูดวิ่งรูดไปทาง 2 นะครับเด้อ ซื้อหยังก็ได้ขอให้ติด 2 ไว้นำนะครับเนาะ ส่วน 2 ตัวจับออกมาให้นะครับเนาะ ให้ไปทาง 31 ครับ 31 21 ครับ 29 02 ครับ 63 แล้วก็ 26 นะครับเนาะ มาทวนอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ 31 21 29 02 63 26 นะครับเนาะ ส่วน 3 ตัวให้ไปทาง 421 นะครับ กับ 402 นะครับเนาะ ตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้นะครับ ตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ให้ไปทาง 21 นะครับเด้อ 21 02 แล้วก็ 26 นะครับเนาะ มื้อนี้เด่น 2 นะครับ ตัวเด่น 3 ตัวให้ไปทาง 402 ครับ 402 เอา นี่ก็เป็นแนวทางสูตรแอดคำนวณนะครับเนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็จัดครับ ผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับเนาะ นำไปพิจารณาได้เทิงนอยเทิงลาวนะครับเนาะ ผู้ใดอยากลองพิจารณารัฐบาลไทยก็ลองเบิ่งครับ เอา มื้อนี้ก็ให้โชคๆ หมานๆ นะครับ ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ปังตั้งแต่รัฐบาลไทยเป็นต้นไปนะครับ ฮอดนอยฮอดลาวพุ้นล่ะครับ มื้อนี้ครับ จบกันที่ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ลุ้นกันยาวๆ ครับ มื้อนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายถึงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ